คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมพารวย สวัสดี เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมสูตรวิชาฮานอยนะครับ สูตรตัวเลขคำนวณนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับผม เดือนห้านะครับผมหกแปดนะครับกับตัวเด่นนะครับ สูตรจากทางช่องนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับสำหรับฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับ สองตัวเด่นนะครับผมก่อนจะไปรับชมนะครับอ่าก็ชมฝากกด Subscribe แอดด้วยเนาะนะครับ อ่าสำหรับตัวเด่นชุดวินนะครับก็จะมีศูนย์นะครับหนึ่ง สอง สี่ แปด เก้านะครับสำหรับชุดวินนะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับ เน้นไปที่อยู่ที่นะครับศูนย์ แล้วก็สี่นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับ สำหรับศูนย์นะครับแอดจะเจาะไม่เยอะนะครับจะเจาะประมาณสี่คู่นะครับจะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม แล้วก็ศูนย์ ห้า นะครับเจาะสี่คู่นะครับ สำหรับสี่นะครับจะมีศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สองแล้วก็สี่ เก้าเจาะสี่คู่นะครับสายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สามตัวเด่นนะครับก็จะมีอ่า สอง สี่ ศูนย์ หก สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับสี่ ศูนย์ หนึ่งนะครับหนึ่ง ศูนย์ สองนะครับสำหรับข้อสอบเด่นสามตัวนะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับก็จะมีศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งนะครับสี่ สี่แล้วก็แปด แปดนะครับสำหรับตัวเด่นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามากด Subscribe กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินคิมพารวยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ